แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะโดนเห็นตำแหน่งครับเมื่อสักครู่ดีครับผมมาเชลเข้ายิงเข้าไปหนึ่งนัดแล้วมีการส่งทางด้านของเรคอนโบมาเช็คกันตรงนี้ให้ซึงกิ double kill และดอฟ headshot เก็บเชอ รี่บอมไปแล้วคนสุดท้ายตรงนี้ยังไงเป็นดอฟที่สวนกลับมาได้แล้วคนสุดท้ายทางด้านของเซลลี่อัมเลดครับ
One enemy remaining.
แกลเนี่ยมันหมดแล้วตรงนี้ยังไงตั้ง turret แล้วดอกได้1 kill 2 kill แล้วสุดท้ายเป็นนิกทำได้ดีกว่าเก็บงานตอรี่แอมเลตไปแต่ว่าตรงนี้
ไม่ทันครับ
ไม่ทันแล้วครับผม
Last player standing. Clutch.
ได้เหมือนกัน ครับผมมันได้เหมือนกัน
ตอนนี้ครับดอฟ double kill double headshot triple headshot ไปยังไง
One enemy remaining.
ace หรือเปล่าโอ้ยโดนดับฝันครับผม
ใช่ครับเป็นไฮซึงกิได้ kill นี้ไปแล้วสุดท้ายครับดอมเก็บงานให้ครับฟอร์เรสของคูโรฟ็อกเลดี้บ้างเลยครับ
นี่ครับและแฮปปี้เดินเช็คแคทวอล์กมาเข้าไปที่ A short แล้วเขาวิ swap ออกมาหนึ่งตรงนี้แต่ว่าไฮซึงกี่ครับผม swap headshot ไม่โดนครับแล้วโดนเก็บแทะ
Spike down mid.
โดนสวนกลับไปนะ
ใช่แล้วเนี่ยหายไปเกือบหมดแล้วคูโรฟ็อกเลดี้แล้วเดินไหลมาตรงนี้ครับโนวาอีฟแฮปปี้ แฮปปี้เดินไหลมาจนถึง CT เบสแล้วครับคุณผู้ชมครับถ้าออกมาแล้วเป็นโซว่ายังไงเคซี่อุ้ย timing นกเรียก หันหลังอยู่แบบนี้ ยังไง นิ่ม
GG ครับ ผม
One enemy remaining.
นิ่มนิ่มฮะแล้วนิกกันตรงนี้ไม่ได้ซอรี่แอมเลตครับแล้วนิกตรงนี้บอกอุ้ยเหลือคนสุดท้ายแล้วเขาวิ่งมาดักเอาแต่สนใจหมาเอาอีกแล้ว timing perfect ของ Nowhere is Happy ครับ มาปิดประตูไปก่อนแล้วเดินไหลมา แบบนี้เปิดหัวหน้าของเคซี่ได้แล้วตรงนี้ล็อก
You should run.
เลยยับแล้วเอาหลังโอ้โหตรงนี้ตกใจเพื่อนนะแล้วตกใจไปด้วยนะเห็นแดงๆอันนู้น
30 seconds left.
พร้อมกับ Cloudburst ปิดที่ mid ไว้แล้วเดินมาตัวนี้หนึ่งหัวหนึ่งหนึ่งแล้วมันไม่ทันครับผมแล้วแฟดออกมาตัวนี้เข้าตายตัวเองไปหนึ่งแต่ว่าเขาเดินเข้าทางด้านของการเดินไปที่เรียบร้อยครับ
อ่ะต้องบอกว่าเทวินมาแล้วมันจะทำการชักปืนนะ ยัง
That'll work.
เดี๋ยวจะเชื่อนะอาต้าตรงนี้
Get out of my way.
ครับแย่งผมพูดหมดเลยทีหลังก็ไม่ต้องจ้างผมมาก็ได้นะอาต้าตรงนี้แล้วดีเก็บอัพดาวแล้วเทวินมาเจอทางด้านของคิวจอยวิกตอเรียเปิดหัวด้านของแฮปปี้ไปได้ใจล็อกดาวดีกว่าฮะ ตัดปิดเลยครับ ไปกันแล้วยิงซัดใส่สโมกด้านบนอยู่แล้วเขารู้หรือเปล่าว่าครั้งนี้มีแล้วมันเจอเป็นทางด้านของเชอรี่บอมได้ไฮซิกิไปแล้วเชอรี่บอมมาแล้วเป็นนิกเรตกลับมาแล้วจีจีได้ของวิกตอเรียแล้วนี่แฮปปี้ได้ทางด้านของนิกมาเหมือนกันแล้ววิกตอเรียโดนกลับไปแล้วสุดท้ายเป็นตอรี่แอมเรตจับเก็บเคซี่ไปอะ
12 12 overtime แล้วไม่เหรอ
11 12อยู่
ก็ถ้าเสมอก็ overtime ไง
ครับผมแต่ยังไงก็ยังไง
งงแล้ววะ ก็ยังไงก็ถ้าเกมเนี้ยคุณโลฟ็อกตีเสมอก็ overtime พูดผิดตรงไหนวะ
ใช่ ก็ใช่ไม่ได้ว่าอะไรผมบอกว่ายังบอกเฉยๆว่ายัง แล้วดอฟมาตรงนี้บูมบอดใส่เข้ามาแล้วโดนไกดิ้งไลท์มาครับมันมองไม่เห็นฮะ
Pulling them in.
แล้วกาวิตี้เข้ามาตรงนี้เบิร์น
แล้วโดนดูดอู้
โอ้โหแล้วโดนสวนมาจากนิกครับผมแต่ว่าเชอรี่บอมเจ็บพอสมควรเหมือนกันเชอรี่บ
Spike down A.
อมตรงนี้ไม่สามารถโทนคืน
One enemy remaining.
อุ้ย
มาได้วิกตอรี่ double kill
วิกตอเรียคนสุดท้ายกับกระสุน7นะแล้วเขา plant spike อยู่
One enemy remaining. Spike planted.
เอาแล้วสเปรย์พลาดครับผมทางด้านของแฮปปี้อุ้ยแล้วตรงนี้วิกตอเรียพลาดด้วยเช่นกันแล้วโพสพีคมามุมแบบนี้ครับผมโอ้ GG น่าเสียดายครับเดินไถเดินไถแล้วขวามือมาตรงนี้วิกตอเรียได้ไปหนึ่งดอฟได้ไปหนึ่งแล้วมัน
โอ้
Player standing.
เดย์ trade กลับขึ้นมาแล้วดอฟ double kill แล้วคนสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนิก แล้วเก็บมันเดย์ไปคูโรฟอกเอาชนะใน
Attackers win.
map แรกนี้ไปได้ก่อนด้วยสกอร์14-12 ครับ
ของดอฟครับได้ไป2ก่อนเลยครับแบบนี้ครับแล้วยังไงกันต่อเขาไหลเข้า elbow มาเป็นทางด้านของแฮปปี้ด้านของเคซี่ไปแล้ววิกตอเรียครับเทรดแฮปปี้กลับมา
ตัดสินใจปล่อย
อ๋อ ใช่ครับตรงนี้มันเดย์ยังไงเปิดเสียงวิ่งแล้วอุ้ยเขาไม่สนใจออกประตูวาร์ปมาวิ่งมาแบบนี้เวลาเหลือ10วินาทีจะวิ่งทันไหมครับแล้วไวเปอร์
10 seconds left.
ตัดสินใจ อ๋อเจอทางด้านของวอลครับแบบนี้เรียบร้อยพี่น้ำ
โอ้โหติด barricade off ครับผมแสบจัดๆแล้วจ๊ะเอ๋ตรงนี้ยังไงเอาแล้วยิงพลาดไฮซึงกิไฮซึงกิโอ้โหและยังซ่อมไปได้อยู่
ใช่ เรียบ โอ้แล้วมาตรงนี้วิ่งไหลนำหน้าเข้ามาก่อนเลยแล้วดอฟยืนจัดรออยู่ตรงนี้ได้ไปหนึ่งแล้วดอฟโอ้โหเป็นทางด้านของ
อุ้ย อุ้ย
GG ครับเทรดทางด้านของดอฟกลับมาเหมือนกันแล้วตรงนี้ยังไงเอาแฮปปี้ได้ฮันซิงกี้ไปแล้ววิ่งมาตรงนี้3-5เอาขอ
เฮ้ย
Spike planted.
ไปเป็น 3-4นะ
โอ้เอาไปมาตรงนี้
โอ้ โห
เสียนิกไปแล้วเดินก็มาวิกตอเรีย trade แฮปปี้กลับคืนมาได้
แล้วยังไงกันต่อเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ง่ายเลยแล้วแบบนี้
One enemy remaining.
สุดท้ายเป็นของแอมเรดครับได้มาแล้วตรงนี้วิกตอเรียตัดใจกระโดดลงมาแล้วได้ ไป1 คนเจอรี่บอมได้ไป2
One enemy remaining.
อุ้ย
คนโนตะโขบได้ไปแล้วตรงนี้ยังไงจะเคลียร์ยังไงกันแล้วตัดสินใจปล่อย Guiding Light ออกมาแล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นฮะ
เวลามันก็ว่าหมดไปด้วยแล้ว
เวลา
GG ถือจัสอยู่ตรงนี้จัดส่งจัดสองจัดเรีย้บร้อยครับ
โอ โอ้ทริปตี้ครับ
ไทยแท้แพ้อีโคครับ
เดินไหลมาอยู่ฮอลแล้วดอฟอยู่ดอฟบอปล่อยบูมบอดแล้วบอกว่าจัดให้แล้วเป็นจัดแล้วป้าไปแล้วดอฟไหลมาดอฟโอ้โหขออภัยครับเป็นทางด้านของแฮปปี้ไหลมานะสุดท้ายแล้วเดินไหลมาเอลโบแล้วเขาเทลเบเซอร์มาด้านหลังตรงนี้ยังไงแล้วเปิดหัวทางด้านของแฮปปี้ไปก่อนกับดอฟ
สุดท้ายตัวนี้ดอฟยังไงรู้ว่าทางด้านหลังมาแล้ว reload กระสุนโอ้โหแล้วเกือบไปแล้วนะดอฟเมื่อกี้
โอ้โหเป็นดอฟ ใช่ข้างหลังยังไงแล้วเปิดเสียง
แล้วเชอรี่บอมแล้วปล่อยเสียงมาเลยแล้วกันเข้าหัวไปเต็มๆแล้วแอมเลท
โอ้
trade กลับคืนมาได้ครับผมเสียงวางครับไปครับแล้วเจอตำแหน่งหนึ่งคนแล้วไก่ดิ้งไลน์มาตรงนี้อุ้ยแต่
อุ้ยทามมิ่ง อุ้ย
One enemy remaining.
ยังเข้า headshot ไม่ได้แล้ว
อุ้ย
double headshot ไปแล้วตัดสินใจวางทันทีครับผมอารานิกคนสุดท้าย
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่โดนแฟดด้วยนะเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วตรงนี้ตัดสินใจเปิด Showstopper บ้างครับยิงเข้าไปแล้วมันไม่มีใครแล้วเขากระโดดขึ้น heaven มารู้แน่นอนรู้แน่นอนแบบนี้วัดกันยังไงรอยืนรอเป้านิ่งๆนิ่งๆมาตรงนี้เรียบร้อยครับ3หัวของตอเรียมเลยครับครัชฮะ เอาล่ะโอ้โหสถานการณ์พลิกผันแล้วก็ตอนนั้นของคูโรฟองแล้ววิกตอเรียตัวนี้โดนไก่นิ่งไหลมาแล้วยังไงยิงค้ำอยู่ยิงค้ำอยู่ได้ปืนมาฟรีแล้วเปิดวิกตอเรีย
โอ้ย
triple kill กันแล้วตอเรียเตะแล้วของฮันส กิไปแล้วยังไงตรงนี้วิ่งมาเป็นเคซี่ครับได้เชอรี่บอมมาแล้ววิ่งมาตรงสุดท้ายอยู่ที่มิตอรี่เอมเรดครับมันเดย์ไหลเข้ามาแล้วไหลเข้ามาแล้วเห็นไหลเข้ามาแล้วเห็นแล้วสเปรย์พลาดแล้วสุดท้ายแก้มือได้ครับฮันสกิครับ
One enemy remaining.
ออกซ้ายมาเขา รออยู่ขอแค่ออกมาเข้าที่เน้นๆที่
One enemy remaining.
หัวครับ
Spike down B. Flawless.
แล้ววิกตอเรียมาปิดงานให้ครับ
รู้แล้วว่ามีแล้วตัดสินใจออกซ้ายมาตรงนี้เห็นหนึ่งแล้วได้ไปหนึ่งก่อนแล้วเคซี่ได้ไปสองได้ไปสองแล้วยังไงตัดสินใจ
One enemy remaining.
defuse โน fake no fake แล้วยังไงกระสุนหมดเปลี่ยนกระสุนมาตรงนี้วิ่งได้แล้วได้ไปสามแต่ว่าเวลา
เอ้า งานอยู่ครับผม
ยังไง
โอ้
โอ้โห 0.38 วิครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ถ้าตัดได้อีกสัก2ก็ยังดีนะตรงนี้อ้าวแล้วได้ยินเสียง
Thrifty.
จ๊ะเอ๋ครับผมโอ้
Standing.
เคซี่เก็บทางด้านของแฮปปี้ไปได้แล้วแผนสไปซ์เสร็จไปที่เรียบร้อยแอมเลดไป เก็บทางด้านของวิกตอเรียมาแอมเลด1แอมเลด3ครับผมโอ้โหแบบนี้ไม่ดีเลยครับอุ้ยแล้วจะโชว์สต็อปเปอร์ไปไม่ได้สักคนเลยนะเมื่อกี้
โอ้
นี้ผมแต่ยังซ่อมมาให้อยู่แล้วตัวนี้เป็นไฮซึงกิ
One enemy remaining.
ครับผม triple kill เก็บไปและแอมเลดเก็บวิกตอรี่มาแล้วไฮซึงกิ
Last player standing.
4K ครับแฮปปี้ตัดสินใจเดิน
ไม่ขึ้น
เลิฟเข้ามาจากทางด้านหลังแล้ววิกตอเรียตั้งเป้ารอไว้อยู่ครับ
ใช่ครับแล้วดอเช็คอยู่ตรงนี้แล้วแฮปปี้ยังไงแฮปปี้ตั้งเป้ารอเหมือนกันนะพี่น้ำ ครับอยากจะเอาเหมือนกันแล้วเปิดมาเป็นซิกเกอร์แล้วเดินมาแบบนี้ไม่ดีแน่ๆไม่ดีแน่ๆเปิดไปก่อนหนึ่งหัวครับแล้วของไฮซิกิไปครับ
I've got your trail.
ตัดสินใจถอยเลยครับผมแล้วก็ดับเข้ามาเอาจากทางด้านหลังให้ด้วยเหมือนกันแล้วโดนสวนมาตรงนี้ดอฟได้ทางด้านของทูจีจีมาด้วยครับผมโอ้แล้วก็เสียมันเดย์ไปด้วยครับ
ใช่ แล้วเดินมาตรงนี้แฮปปี้ครับมาเก็บงานแล้วของดอฟไปครับ3-2ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันแล้วตรงนี้ถ้าเปย์พลาด เชอรี่บอมได้เกมนี้ไปแล้วเป็นวิกตอเรียเจ็ดเชอรี่บอมกลับมาครับแล้วตัดสินใจรีไว้ได้นะคนนิกเลยครับ3-1ตรงนี้เอาชัวร์จะจัดนะ
Last player standing. Spike planted. 3.
โอ้แล้ว timing ครับผมน่าจะแฟดอยู่นะเมื่อสักครู่ดีครับแล้วเลคอนโบมาตัวนี้ไม่เห็นตำแหน่งแต่ว่าวิกตอเรียหันมาพอดีครับผมแล้ว ปาตำแหน่งเข้าไปเช็คทางด้านในก่อนครับผมพร้อมกับบูนบอร์ดกันและโชว์สต็อปเปอร์มาตรงนี้เช็คขวาเช็คจ้าเอครับผมมอบและเชอรี่บอม
Bomb buddy out.
ใช่ครับแล้วตัดสินใจเปิดไวเปอร์พิทเลยครับพี่น้ำครับแบบนี้กันแล้วยิงเคลียร์ก็บอกว่าทางโอ้โหตอนนี้ออฟที่อยู่ด้านบนนะ
ใช่แล้วปี้มาเลยเข้าจากทางด้านหลังแล้วโดนเคซี่เก็บงานไปครับผมต้องบอกว่าเข็ดแล้วครับผมตรงนี้รู้เท่าทันนะ
ใช่ครับแล้วแอร์เรดจะมีคอน โบไปแล้วดอฟได้ของมันเดย์มาดอฟ
Last player standing.
double kill แล้วดอฟโอ้4 kill ของดอฟแล้วเป็นฟอเรสของคูโรฟอกครับเก็บ
Attackers win.
win สุดท้ายนี้ไปครับ
Quad kill ก่อน Flawless ครับผมสวยงามจะจัดนะ แล้วก็ทำให้นะในแบบนี้ครับทางด้านคุโรฟอครับผมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1แผนที่ครับ
ใช่ครับก็เท่ากับว่าวันนี้นะ คูโชฟ็อก เก็บชัยชนะไปได้ครับ
โอ้ต้องบอกว่ามันดูเดือดจัดจัดครับผมทั้ง 2 ทีมนี้ครับ และนี่นะ MVP ในเกมนี้ครับผมเป็นทางด้านของดอฟครับ Average Combat อยู่ที่ 435 เลยครับผม kill ไปทั้งสิ้น 24 kill และ assist ไป 9 ครับ